ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่างเหตุเพลิงไหม้นะครับที่ซอยบางแวกร้อยสี่ สอง ขีดหกนะครับก็เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับยืนอยู่ระหว่างหน้าปากซอยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในสถานที่เกิดเหตุเบื้องต้น ทราบมาคร่าวๆว่า มีคนเสียชีวิตนะครับแต่ยังไม่ทราบเพศนะครับว่าชายหรือหญิงเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปภายในซอยครับ
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจตรียุทธนาพลอยสุขสารวัตรสอบสวนสน.บางเสาธงได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยบางแวก หนึ่งร้อยสี่ แยก สองถึงหก จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบโดยมีพลตำรวจตรีกัมปนาทอรุณคีรีโรจน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด พันตำรวจโทชรัตน์ชุมพลพัฒน์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน พันตำรวจตรีอนันต์วงศ์ทาสีรองผู้กำกับปราบปราม ร้อยตำรวจเอกธนากรปีรกุลศักดารองสารวัตรสืบสวน จึงเดินทางไปสถานที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นพร้อมรั้ว ปลูกติดกันบ้านต้นเพลิงมาจากบ้านเลขที่ สิบสี่ทับสาม เจ้าของบ้านให้การว่าตนอยู่ด้านล่างต่อมาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรลุกลามอย่างรวดเร็ว น้องชายของตนอยู่ด้านบนชั้นสองลงมาไม่ ไม่ทัน ติดอยู่บนบ้านชั้นสองแสงเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วไปตามทิศทางลมลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงบ้านเลขที่ สิบสี่ทับสิบสอง สิบห้าทับหนึ่ง และบ้านเลขที่ เก้า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมูลนิธิทุกหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยต่างฝ่ายช่วยกันระดมฉีดน้ำหลายหัวฉีด เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าโดนไฟครอกยังไม่ทราบเพศที่แน่นอนรอการตรวจสอบมูลนิธิปริตึงนครเจ็ดสี่ นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลศิริราชชันสูตรศพอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป และความเสียหายรอการตรวจสอบ ออสพันลีรายงาน
ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ